สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีวันที่ 11 เดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 31 นาทีก็วันนี้มีตัว Signal นะครับ ตัวสร้างสัญญาณ Signal ล่วงหน้า มาแจกให้ทุกท่านนะครับ ก็ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็มีวันนี้มี 3 อย่างนะครับ ก็คือมีตัว Signal ล่วงหน้าที่เป็นเว็บนะครับ เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ สามารถเข้ากับเบราว์เซอร์ทุกๆเบราว์เซอร์ได้นะครับ ทุกคนเข้าได้หมดเลยนะ ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยแล้วก็ไม่จำกัดการเข้าถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเว็บนะครับ ไม่ใช่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 อันนี้จะเริ่มมีการจำกัดการเข้าถึงนะครับ เพราะว่ามันต้องติดต่อแอดมินในการรับก็คือตัวโปรแกรมที่จะเปิดกับสัญญาณนั่นเองนะครับ ไว้เปิดกับสัญญาณสัญญาณนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกตัวโปรแกรมอีกอันหนึ่งก็คือตัวโปรแกรมที่สร้าง ไม่ใช่สร้างนะครับ ตัวนี้ ตัวโปรแกรมรับสัญญาณการเทรดนะครับ ข้ามเว็บนะไม่ใช่ข้ามเว็บข้ามโบรกนะครับ ก็คือจะข้ามไปโบรก Quotex แล้วนะครับ อันนั้นนะก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มี 3 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ สร้างสัญญาณสัญญาณตัวที่ 2โปรแกรมใช้ร่วมกับสัญญาณนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ ข้ามตัวรับสัญญาณข้ามโบรกนะครับ ก็คือจาก IQ ไปโบรก Quotex นั่นเองนะครับโอเค เรามาทำความรู้จักกับอย่างแรกกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมี เว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็คือชื่อเว็บนี้นะครับ iqcns.com เนี่ยนะครับ เข้าถึงได้ทุกคนนะ ตัวสร้างสัญญาณสัญญาณนะครับ มันจะเป็นช่องที่ 2 นะ ที่เป็นช่อง Catalog c n s เนี่ยนะครับ ก็กดมาที่ตัวสีเทาๆตรงนี้นะครับ มันจะมีการตั้งค่าอยู่แค่ 2-3 จุดนะครับ 2-3 จุดนะ อันนี้กดกากบาทออกเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เป็นจำนวนวันนะจำนวนวันใส่ไปสัก 10 หรือ ไม่เกิน 10 ไม่เกิน 12 นะครับ ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ อาจจะ 30 วันหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่ 30 ดูนะครับ ตอนนี้ก็เลือกเป็น time frame นะครับ เลือกเป็น time frame แล้วก็เนี้ยเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำ 90 ผมใส่ 90 นะ ถ้าเป็น 1 นาทีนะครับ ก็ใส่ตามนี้นะครับ อันแรกเป็นจำนวนวันที่ต้องการค้นหาให้ตัวเว็บเนี่ยค้นหานะครับว่า ภายในกี่วันนะครับ ก็ แล้วก็อันนี้เป็น time frame มี 1 มี 5 15 30 แล้วก็ 1H นะครับ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำนะครับ ยิ่งใส่สูงยิ่งแม่นยำสูงนะครับ แต่ว่าจำนวนออเดอร์ก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ ส่วน normal กับ OTC เนี่ย ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เราจะเลือก normal นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นตลาด OTC เราก็ต้องเลือกกราฟ OTC ต้องติ๊กตรงนี้เป็น OTC นะครับ ตามนี้นะครับ พอเราตั้งค่าอย่างนี้เสร็จนะครับ ก็กดปึ๊บโอเค อันนี้แปลว่าใส่ได้มากสุดแค่ 15 วันนะครับ เดี๋ยวลองดู 15 วัน ไม่ได้นะครับ ก็ใส่ไปแค่ 10 ก็พอนะครับ 10 นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม time frame เป็น สัก 15 นาทีนะครับ15 นาทีนะครับแล้วก็ความแม่นยำลดลงสัก 80 ก็แล้วกันเนาะ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเอ้าโอเคเลยครับก็มาเร็วไปนะครับมาเร็วไปนะครับมันจะมีแท็บเดี๋ยวผม เดี๋ยวขออนุญาต save ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ขอ save ก่อนนะครับเพื่อที่จะ พอเราได้ตัวนี้นะครับให้เรามาที่คำว่ามาที่ตัวสีเทาข้างล่างนี้ครับตัวสีเทาๆดำๆนะครับแล้วก็มาที่คำว่า copy ตรงนี้นะครับ compare dados เนี่ยนะครับก็กดคลิกเข้ามานี่คือเราจะ ได้ตัวคลุมสีน้ำเงินน้ำเงินตามตรงตัวหนังสือตรงนี้นั่นคือการ copy นะครับเราต้องนำมาวางใน Notepad ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับปึ๊บ กดวางนะครับอันนี้เป็น time frame 15 นาทีนะก็จากนั้นก็กด save นะครับอันนี้เป็นเวลาของบราซิลนะเป็นเวลาของบราซิลอยู่นะครับ ก็ยังไม่แปลงเวลานะครับเดี๋ยวในกลุ่มเราเนี่ยจะมีลิงก์เข้ากลุ่มนะครับแล้วก็ในลิงก์เนี่ยจะมีเวลาของบราซิลกับของไทยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ เข้าไปดูกันนะครับว่าเวลาเนี่ย เวลาตามสัญญาณสัญญาณ 05.30 เนี่ยถ้าเป็นเวลาของไทยเนี่ยมันจะเป็นกี่โมงกี่ยามกันนะครับก็เข้าไปดูกัน นะครับเมื่อกี้15 นาทีนะผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น5นาทีนะครับแล้วก็ตั้งค่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเป็น85นะ กดเหมือนเดิมครับรอจนกว่าแถบสีน้ำเงินแถบสีเทาดำๆเนี่ยจะวิ่ง จนมันมีตัวหนังสือขึ้นข้างล่างนะครับ ตัวสัญญาณสัญญาณนั่นเองนะครับขึ้นข้างล่างนะครับถือว่าการสร้างสัญญาณนั้นถูกสร้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับโอเค นี่คือเรียบร้อยนะครับสำหรับสัญญาณสัญญาณนะครับล่วงหน้าของเราถ้าเหมือนเดิมนะครับก็ เอามาวางใน Notepad นะครับใน Notepad อันนี้เป็น 5M เนาะผมจะมาวางทับตรงนี้นะครับก็ถ้าใครยังไม่มีก็สร้างขึ้นใหม่เหมือนอันเมื่อกี้นะครับ โอเคนี่ก็เป็น 5M นะครับก็กด save นะครับปึ๊บ เรียบร้อยนี่คือ step ที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ step ที่ 2 step ที่ 2 ที่เราจะต้องนำไปใช้กับตัวโปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมก็คือตัวนี้นะครับ Bot Trade IQ นะครับเป็นบล็อกของ iq option นะครับมีบล็อกเดียวนะ สำหรับตรงนี้ตัวนี้นะครับมีบล็อกเดียวนะครับก็ นี่นะครับก็เดี๋ยวจะมีสำหรับคนที่จะรับโปรแกรมตัวนี้ต้องติดต่อหลังไมค์นะครับติดต่อแอดมินหลังไมค์นะครับในโน้ตจะมี ไลน์ของแอดมินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวทดสอบนะครับ ใส่อีเมลที่มาลงทะเบียนกับแอดมินนะครับ กดปึ๊บเข้าไป นะครับก็เดี๋ยว เราต้องไปแปลงไฟล์ตัวนี้ให้มันใช้งานกับตัวโปรแกรมนี้ได้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาตั้งค่าตัวโปรแกรมก่อนเนาะ พอเราใส่อีเมลกับ password เข้ามานะครับ ให้เรามาที่ตัวเลือกวงกลมที่2นะครับ Lista de Signes เนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็มันจะมีการตั้งค่าของตัวโปรแกรมนะ นี่นะครับ ก็อันแรกเป็นช่อง TP นะครับ อันที่ 2 เป็น stop loss นะครับ ก็ติ๊กด้วยนะครับ ถ้าใครอยากตั้งค่า TP หรือว่าตั้งค่า stop loss นะครับ จากนั้นก็ช่องนี้จะเป็นการเดินไม้แบบสม่ำเสมอนะ ไม่มี martingale นะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นการ martingale นะครับ martingale ช่องที่ 1 คือจำนวนเงินนะครับจำนวนเงินที่ต้องการให้โปรแกรมเนี่ยออกออเดอร์นะครับ แล้วก็จำนวนครั้งในการ martingale นะครับ แล้วก็จำนวนการคูณ นะครับ ก็ แล้วก็ผมจะตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับนี่ เป็น binary นะครับ ก็ ช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นอันตัวที่ 3 นะ ตัวที่3นะครับ ตัวที่ 3 เป็น binary นะครับ จากเดิมจะถูกตั้งเป็น automatic นะครับ ก็คือให้โปรแกรมเลือกเอง แต่ว่าผมต้องการส่งสัญญาณไปทาง โบรก Quotex ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นตัว binary นะครับ ก็แล้วก็ delay เนี่ยผมเลือกสัก2วินะครับ จากนั้นนะครับลองกด save นะ กด save ปุ๊บนี่ครับ ของบางคนมันจะไม่เด้งนะ บางคนจะไม่เด้งนะครับ บางคนจะขึ้นแถบสีแดงข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็นั่นถือว่า save แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่เด้งให้มาที่ตรงนี้นะครับรูปบ้านนะครับ นี่รูปบ้านตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาแปลงสัญญาณกันนะครับ แปลงสัญญาณกันเนาะ เพื่อที่จะนำมาวาง ในตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็ผมเอา 5M ก่อนนะ เลือก เมื่อกี้นะครับ พอเราได้ตัวสัญญาณสัญญาณล่วงหน้านะครับ เราก็ กดคลุมทั้งหมดนะครับ กด select all แล้วก็กด copy นะครับ มาที่เว็บนี้นะ มาที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผม Converso Designs เนี่ยนะครับ ก็ มันเป็นเว็บที่ไว้แปลงสัญญาณนะครับ ไว้แปลงสัญญาณ ให้กับ ตัวโปรแกรมนะครับ มาที่คำว่า converter นะครับ converter นะครับ เอาไว้แปลงไว้ใช้กับตัวโปรแกรมที่ จะเปิดนะครับ จะเปิดนะครับ อันดับแรกนะครับ ดู time frame ดีๆนะ ว่าเป็น time frame อะไรนะครับ ก็เอาสัญญาณของเรามาวางตรงช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกตัวโปรแกรมที่เรามีอยู่นะครับ อย่างของ ถ้าใครรับกับผมมารับกับผมก็เป็น Top Win นะ เลือก Top Win นะครับ จากนั้นเนี่ยพอได้ตามนี้แล้วเนี่ยก็กดนะครับสองช่องนี้ติ๊กไว้ก็ได้นะ ช่องหลังนี่คือจะเป็นการลบสัญญาณที่มันซ้ำซ้อนกันนะครับ ลบสัญญาณที่มันแบบ ซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันอย่างเช่น EU มีเวลามี 2 อย่างเช่นสมมติว่า EU มี ทุ่ม55 2คู่มันก็ให้ลบไปอันหนึ่งนะครับเหลือไว้แค่อันเดียวในประมาณนี้นะครับก็สัญญาณซ้ำซ้อนนะครับ ก็อันนี้เป็นการเรียงเวลาตามเวลานะครับก็ตามเวลาจากเที่ยงไปถึงบ่ายอะไรก็ว่ากันไปครับก็อันนี้เรียงตามเวลาเนาะส่วนถ้าเป็น OTC ก็มาติ๊กข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่ากราฟวันธรรมดาไม่ต้องนะครับแล้วก็กด convert select ลงไปนะครับก็ มันจะทำการแปลงเพื่อที่จะไปใช้กับตัวโปรแกรมนะครับเรียบร้อยเรากด copy นะครับกด copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์เราเหมือนเดิมนะมาที่ไฟล์เราเหมือนเดิมนะครับกดลบมันเก่าออกนะครับ ลบมันเก่าแล้วก็เอาอันที่เราแปลงเนี่ยวางเข้าไปแทนนะครับแล้วก็กด save แบบนี้นะครับกด save ไปเลยกด save ทับไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จากนั้นนะครับเรามาที่ตัวโปรแกรมนะให้มาที่คำว่า import นะครับ import lista เนี่ยนะครับก็กดเข้ามานะครับแล้วก็ไปค้นหาไฟล์เมื่อกี้นะครับที่เราแปลงสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่ยังไม่แปลงเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับต้องแปลงก่อนนะครับกดปุ๊บนี่แปลงสัญญาณปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า ไปเปลี่ยนเวลาก่อนนะไปเปลี่ยนเวลาเป็นประเทศเป็นเวลาของประเทศไทยก่อนนะครับแล้ว พอเราแปลงสัญญาณปุ๊บใช่ไหมครับเอาไปใส่ใน Notepad แล้วก็แปลงเวลาต่ออีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมสมมุติแบบนี้นะ ไม่ใช่สมมุตินะครับ อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่เป็นเวลาไทยใช่ไหม05ก็จะเป็นประมาณบ่าย 3นะครับปุ๊บก็ ลบเลข0ก็ใส่เลข1เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้แหละก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ทำไป จนสิ้นสุดข้างล่างนี้นะครับก็เดี๋ยว มีตารางเวลาของประเทศไทยกับประเทศบราซิลให้นะครับก็เอาไปเทียบเคียงกันแล้วก็เปลี่ยนดูนะครับว่าไอ้ตี 5:30กับประเทศไทยมันตรงกับเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะที่เราก็ต้องเปลี่ยนรอบก็กด save นะครับกด save ก็กด save ตรงนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยผมจะยัง save ปุ๊บก็ สมมุติว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็กด save แล้วก็มาเหมือนเดิมนะครับมาที่คำว่า list แล้วก็เลือกค้นหา ไฟล์ที่เราจะใช้สำหรับ การเปิดกับตัวโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กดตัวสีเขียวตรงนี้นะ ทีแรกมันจะเป็นตัวสีเขียวนะครับกดให้มันเป็นสีแดงนั่นคือโปรแกรมทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่ การออกออเดอร์จากตัว indicator ตัวสัญญาณที่เราสร้างขึ้นไว้ล่วงหน้านี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือเรียบร้อยแล้วโอเคนี่คือเสร็จ step ที่2นะครับ step สุดท้ายนะครับก็คือเป็น ตัว copy trade นะครับก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้ ไม่ใช่ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวมี อันนี้นะครับก็ในคลิปไหนก็แล้วแต่นะครับ จะมี ลิงก์ของเว็บ โบรก Quotex นะครับ โบรก Quotex ก็จะมีลิงก์อยู่นะครับข้างใต้นี้นะครับ ก็สมัครกันได้นะครับ ส่วนใครที่สมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับอ๋ออันนี้คิวนะครับ นี่นะครับ เปิดบัญชีกับ Quotex นะครับ นี่ก็พอเปิดแล้วนะครับ ก็ยืนยันตัวตนเติมเงินขั้นต่ำ50 เหรียญแล้วก็ทักมาหาแอดมินนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ใช้ตัวโปรแกรมนี้แบบฟรีๆเลยนะครับฟรีๆเลยนะครับ ก็ให้ฟรีใช้ฟรีเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็ เราสามารถที่จะกดออเดอร์จาก IQ นะครับ ข้ามไปยังโบรก Quotex ได้ด้วยตัวโปรแกรมนี้นะครับ พอกดตั้งค่าตามนี้เสร็จนะครับของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะ สามารถรับสัญญาณจากโบรก IQ หรือว่าตรงนี้นะครับเนี่ยเป็น ถ้าสมมุติว่า โปรแกรมตัว Top Win ตัวนี้มีการออกออเดอร์นะครับที่เป็น binary นะครับ มันก็จะแล้วเราเปิดตัวโปรแกรมนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ตัว Copy Trade Minho X Quotex เวอร์ชัน3เนี่ยนะครับไว้ด้วยนะครับ มันก็จะติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องมี รายละเอียด ยิบยิบย่อยๆนะครับ ก็ถามแอดมินว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อกันได้นะครับ ก็ไปถามแอดมินเอาทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่มีการออกออเดอร์นะครับ ซึ่งคู่เงิน EZ คู่แรกที่มันถูกสร้างขึ้นเนี่ยน่าจะไม่มี Quotex ไม่มีแน่ๆนะครับผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นคู่เงิน EU นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดขึ้นดูนะ กดปุ๊บนะครับ มันจะมาติดตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่คือติดแล้วนะครับ wait for นะครับ wait for นะครับ นี่คือรอนะครับ นี่คือรอ เดี๋ยวเราไปดูว่าใน Quotex ผมได้เปิดอะไรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ นี่คือติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะติดไหมนะครับ ไม่ติดนะครับ เพราะว่าหมดเวลาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มันจะมาติดยังโบรก Quotex นะครับ มันจะมาติดยังโบรก Quotex นะครับผมจะกดขึ้นซ้ำปุ๊บนี่ นี่ครับ มันก็จะมาติดแบบนี้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะกดได้นะครับ ก็ต้องเป็น binary นะครับ เป็น binary นะครับ นี่คือต้องเป็นตรงนี้ ต้องเป็นตรงนี้นะครับ เป็น binary นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลข้างล่างเนี่ย มันจะกดไม่ติด แต่ผมลองกดดิจิตอลให้ดูก็ได้นะครับ ถ้ากดดิจิตอลเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น binary นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลไม่ติดนะครับ ถ้าใครกดแล้วมันไม่ติดนั่นเท่ากับว่าเราไปกด ดิจิตอลนะครับ ต้องเลือก binary นะครับนี่สมมุติให้ดูนะครับว่า มันข้ามกันได้นะครับ มันข้ามโบรกกันได้เนาะแต่ว่าต้องมีตัวโปรแกรมที่สำหรับเชื่อมต่อ แค่นั้นเลยนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ หรือใครที่แบบว่าอยากจะไปกดเองนะครับ แต่ว่า ผมอยากเทรดทั้ง2โบรกไปเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ก็ เอาโปรแกรมตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็ ทุกท่านกดยังพอร์ต IQ ของตัวเองนะครับ ที่คู่ใดก็ได้ที่ พอที่เปิดเหมือนกันนะ ที่เปิดคู่เงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต้องดูด้วยนะว่าโบรก Quotex เปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าคู่เงินเปิดเหมือนกัน แล้ว มัน มีการจ่ายเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกกำหนดเหมือนกันเดี๋ยวตัวการตั้งค่าต่างๆ ของตัวโปรแกรม Copy Trade เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถกดจาก IQ มาติดยังโบรก Quotex ได้นั่นเองนะครับ นี่คือ ความพิเศษของตัวโปรแกรมนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะ น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ ใครอยากลองใช้ดูก็ ทักหลังไมค์นะครับติดต่อหลังไมค์ได้นะครับสำหรับตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวที่สร้างสัญญาณสัญญาณตัวที่รับสัญญาณสัญญาณตัวส่งข้ามโบรกก็ติดต่อหลังไมค์กับแอดมินได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ